สวัสดีค่ะสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ จะทดลองเรื่องการทดสอบความแตกต่างของกรดในใบพืช CAM นะคะ โดยที่จุดประสงค์การทดลองนะคะ เพื่อทดสอบและอธิบายความแตกต่างของกรดในพืช CAM ในที่นี้จะใช้ต้นกุหลาบหินนะคะ ที่อยู่ในที่มืดและที่สว่างนะคะ ซึ่งคำถามนำการสืบเสาะก็คือว่าถ้าหากว่าเราไปวัดปริมาณกรดในใบพืช CAM ในขณะที่ได้รับแสงกับอยู่ในที่มืด จะมีปริมาณกรดเป็นอย่างไรนะคะ วิธีการทดลองนะคะ ก็นำพืชต้นกุหลาบหินนะคะสองต้น อีกต้นหนึ่งเนี่ยจะเปิดไฟใส่ไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกต้นหนึ่งก็จะหุ้มอลูมิเนียมฟอยล์ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งให้อยู่ในที่มืด พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปุ๊บนะคะ ก็จะตัดใบพืชนะคะ ต้นละ สี่ ใบ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงในบีกเกอร์ค่ะ เขียนกระดาษนะคะ ติดระบุให้ชัดเจนว่าต้นไหนเป็นต้นที่อยู่ในที่สว่าง แล้วก็ต้นไหนที่อยู่ในที่มืดนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำกลั่นนะคะ ใส่ลงในบีกเกอร์ บีกเกอร์ละ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นนำบีกเกอร์นี้นะคะ ไปต้มให้เดือดนะคะ เป็นเวลา สิบ นาที ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ พอทิ้งไว้ให้เย็นปุ๊บก็จะกรองนะคะ โดยใช้กระดาษกรองนะคะ ซึ่งวิธีการกรองนะคะ ก็จะรินนะคะ สารละลายที่มีต้นกระบองเพชรอยู่นะคะ รินผ่านแท่งแก้วคนสารนะคะ ให้ลงไปในกระดาษกรองกรวยแก้วแล้วก็ขวดรูปชมพู่นะคะ วิธีการพับกระดาษกรองนะคะ ก็จะพับครึ่งนะคะ เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ จากนั้นก็ฉีกนะคะ บริ- บริเวณมุมนะคะ เพื่อที่จะให้กระดาษกรองเนี่ยแนบกับกรวยมากที่สุดนะคะ เทสารละลายนะคะ ผ่านแท่งแก้วทดลองนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตะกอนเนี่ยลงไปอุดตันบริเวณปลายของกระดาษกรองนะคะ อ่า ก็จะกรองกระดาษ อ่า กรองสารละลายนะคะ ได้ทั้งสอง สอง อ่า สารละลายนะคะ ก็คือสารละลายของต้นนะคะ สารสกัดจากใบกระบองเพชรที่อยู่ในที่สว่างแล้วก็ที่มืดนะคะ จะได้อยู่ในขวดรูปชมพู่นะคะ จากนั้นก็จะวัดค่า pH นะคะ โดยใช้เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ pH sensor นะคะ ต่อเข้ากับเครื่อง interface แล้วก็ประมวลผลที่คอมพิวเตอร์นะคะ พอวัดค่า pH ไว้นะคะ โดยที่การวัดทุกครั้งนะคะ วัดค่า pH ทุกครั้ง จะต้องมีการกลั้วน้ำกลั่นก่อนที่จะนำมาวัดใหม่อีกครั้งเสมอนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ บันทึกผลลงในตารางทดลองนะคะ ซึ่งผลในที่นี้ที่เราจะได้ศึกษานะคะ ก็อยู่ในด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ